สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ อี พี นี้นะครับเรามาเตรียมตัวก่อนเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Python ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก่อนนะครับ แล้วก็ ถัดจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัว Visual Studio Code นะครับ ในที่นี้ผม เรียกมันว่า VS Code นะครับ ผมใช้ตัว Visual Studio Code นะครับเป็น Editor ในการ coding ภาษา Python นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง extension นะครับในตัว Visual Studio Code นะผมติดตั้งไว้สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Python นะครับใช้ในการ debug code นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ก็จะเป็นตัว Pylint นะครับใช้ในการตรวจสอบประสิทธิภาพของ source code เรานะครับโอเคนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัว เว็บไซต์ของ Python นะครับ org slash download นะครับทำการดาวน์โหลดตัว Python ในที่นี้ผมใช้ตัว Python ตัวเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งศูนย์จุดหก นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับตัว Visual Studio Code นะครับ ก็เข้ามาที่ code dot visual studio dot com นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมได้ทำการดาวน์โหลดสองไฟล์นี้เก็บไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการติดตั้งตัว Python ลงไปในเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Run นะครับ แล้วก็ ติ๊กตรงปุ่ม Add Python สามจุดหนึ่งศูนย์ to Path นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง Install Now นะครับ แล้วก็รอให้ Python มันติดตั้งสักครู่นะครับ โอเคนะครับ Python ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็กดกดปุ่มโค้ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาตรวจสอบว่าตัวโปรแกรม Python สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็มาเปิดตัว Python Shell นะครับ ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว ไอ ดี แอล อี นะครับในการทดสอบนะครับ ก็เป็นตัว Python Shell นะครับที่ที่มากับ ตัว Python อยู่แล้วนะครับ ก็เป็น Editor ตัวหนึ่งนะครับ ผมใช้คำสั่ง print นะครับ โอเคนะครับ Enter ไปหนึ่งครั้งก็โอเคนะครับ ตอนนี้ตัว Python พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาติดตั้งตัว Editor นะครับ ตัว Visual Studio Code นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไอคอนนะครับ แล้วก็ทำการ run นะครับ แล้วก็กด Apply ไปนะครับ แล้วก็ Next แล้วก็กด Next อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัว Visual Studio Code ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดปุ่ม Finish นะครับ แล้วก็มาทำการเปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ ผมจะทำการติดตั้งตัว extension นะครับ ในที่นี้ผมจะติดตั้งอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว Python กับตัว Pylint นะครับ โอเคนะครับ ตัวแรกผมจะติดตั้งตัว Python ก่อนนะครับ ก็ทำการพิมพ์คำว่า Python นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ตัว Visual Studio Code ค้นหานะครับ แล้วก็ทำการ install ไปนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อไปเรามาติดตั้งตัว Pylint นะครับ ก็ทำการกดค้นหานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัว Pylint ไว้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมติดตั้งตัว extension ของ Python ครบ สอง ตัวเลยนะครับ ต่อไปผมจะทำการสร้างไฟล์ Python ขึ้นมานะครับ แล้วเข้าปุ่มไฟล์นะครับ แล้วก็ new file นะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า test นะครับ แล้วก็ .py นะครับ นามสกุล Python ก็คือใช้ py นะครับ แล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะเก็บไฟล์ไว้ที่ตัวโฟลเดอร์ training Python นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ Python ไอ้ training Python ไว้ที่ desktop นะครับ แล้วก็ทำการ create ไฟล์ไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง print นะครับ print test นะครับ แล้วก็ทำการ run นะครับ แล้วก็เลือก Python ไฟล์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม Python สามารถใช้งานร่วมกับ Visual Studio Code ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ